สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวเสดอนบอลเต็งทุกท่านนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับเต็มอิ่มกันไปแล้วสำหรับในกลุ่มนะครับใครที่ต้องการเข้ากลุ่มนะครับผม แอท เจ เค แปด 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 ได้เลยนะครับ บอลเน้นของเราวันนี้นะครับขอมองไปทางคู่นอร์โคปิ้งเจอกับฮัมซัตนะครับเรามาดูที่ข้อมูลส่วนตัวกันก่อนนะนอร์โคปิ้งนะครับห้านัดหลังแพ้ไปถึงสามเสมอสองยังไม่ชนะใครเลยนะจากห้าเกมหลังนะครับส่วนฮัมซัตชนะหนึ่งแพ้สามเสมออีกหนึ่งนะครับจากการเจอกันห้านัดหลังของสองคู่นี้นะครับดูจากผลงานของทั้งคู่นะครับบ้านใครคือคนนั้นชนะนะครับทุกนัดเลยนะห้านัดหลังนะครับแม้ว่าทั้งสองทีมจะมีความแตกต่างกันเพียงคะแนนเดียวนะคะแนนห่างกันแค่คะแนนเดียวนะครับแต่นอร์โคปิ้งได้เปรียบนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเล่นในบ้านด้วยนะครับยังไงเกมนี้ฟันธงนอร์โคปิ้งไม่ทิ้งชัยแน่นอนนะครับอีกคู่นะครับขอมองไปทางคู่โกเตนเบิร์กนะครับผมเจอกับวานเบิร์ก เอฟ ซี นะครับเรามาดูที่ข้อมูลส่วนตัวโกเตนเบิร์กนะครับ โกเตนเบิร์ก เอฟ ซี นะครับและวานเบิร์กทั้งห้านัดเลยนะยังไม่ชนะใครเลยนะครับทั้งคู่ยังไม่ชนะใครเลยนะแพ้ไปถึงสี่เสมออีกหนึ่งทั้งคู่เลยนะครับผลงานที่ทั้งคู่เจอกันนะครับคือห้านัดหลังนะครับโกเตนเบิร์กชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งถือว่าสูสีกันมากเลยนะสองคู่นี้นะครับวานเบิร์กนะครับเป็นทีมเดียวที่ไม่ได้คว้าชัยในศึกสวีเดนนะครับ แถมทีมที่แถมเพิ่งแพ้โกเตนเบิร์ก ศูนย์สี่ จากเกมล่าสุดที่เพิ่งเจอกันนะครับเกมนี้วานเบิร์ก เอฟ ซี เกมนี้ไม่น่าเชียร์นะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะผมที่สนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราบอกว่ามาจากช่องทาง YouTube เพจหรือแม้กระทั่ง TikTok เข้ากลุ่มฟรีๆกันไปเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับมีโครงการสร้างบ้านนะครับคนดวงซวยบินตายนะครับเราคืนทุนให้นะครับสเต็ปไม่แตกเราแจกทุนคืนทุกท่านเลยนะครับผมแอดไลน์ เจ เค แปด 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 ได้เลยนะครับ